หลายคนอาจจะรู้สึกอี แต่เราก็รู้ว่ามีคนที่รักและอยากกินมันจริงๆ ความจริงก็คือ เราเป็นแมลงอบกรอบเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่วางขาย ฟังดูดีละสิ แต่ปัญหาของเราก็คือ สินค้าเราขายดีเกินไป จนเราผลิตไม่ทัน คนก็เลยจำเราไม่ได้ มีเพียงแค่คนที่ซื้อสินค้าของเราเท่านั้นแหละ ที่รู้จักเรา มันยังไม่แมสพอ แต่ปัญหาก็มีไว้แก้ เราจึงต้องทำให้คนทั่วไปรู้จักเรา เราเลยทำโฆษณาออกมา หลังจากที่คนเห็นโฆษณาพวกนั้น มันยิ่งท้าทายพวกเขา ขนาดคนที่ไม่เคยกินก็ยังอยากลอง คนจึงแห่กันออกไปซื้อ แต่หาซื้อไม่ได้ ชื่อของแมลงอบกรอบไฮโซ เลยเกิดเป็นกระแส มีคนพูดถึง จากสื่อออฟไลน์ก็กระจายออกมาเป็นออนไลน์ และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้โฆษณานั้นยิ่งดูน่าเชื่อถือ เลยมีคนติดต่อขอซื้อมีเดียกับเราจริงๆ แล้วชื่อแมลงอบกรอบไฮโซ เลยอยู่ในความทรงจำของผู้บริโภคต่อให้ไม่มีของที่ shelf ถ้าคุณไม่เชื่อเรา คุณลองออกไปหาแมลงอบกรอบไฮโซที่ shelf ดูสิ